เจ้าตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงหน้าพระวิหารของวัดสันติวนารามบ้านเหล่าหมู่สามนะเจ้า ซึ่งข้างในนี้ก็จะเป็นพิธีการในการทำบุญสวดเนาะ <laughs> อู้บถูมาเจอมาเจออีพ่ออีแม่ขอสวัสดีแล้วก็อนุโมทนาบุญตวยนะเจ้า <laughs> อันนี้เป็นฮ้องว่าพิธีอะหยังละเจ้า <laughs> เป็นพิธีการสรงน้ำพระธาตุเนาะแล้วก็ข้างในก็จะมีพระคุณเจ้านะคะ ตอนนี้ที่นับคร่าวๆเนาะประมาณสิบกว่ารูปนะเจ้าในการสวดนะอ่าชยันโตชัวสวดอ่ำนะคือศีลคือพรแล้วก็อ่าทำให้เป็นสิริมงคลนะเจ้าแก่ทุกท่านผู้ที่มาร่วมทำบุญสรงน้ำพระธาตุยังวัดสันติวนารามวันนี้นะเจ้า แล้วข้างในที่ที่เขาเห็นนะเจ้าก็จะเป็นไม้สามขาเปิ้นฮ้องว่าอย่างเจ้าแม่อ๋อเป็นพิธีสืบชะตาเจ้าก็จะเป็นไม้เนาะอ่าสามขาเนาะไขว้กันแล้วก็จะมีอ่าเปิ้นฮ้องว่าเครื่องครัวสืบชะตาเนาะเต้าตี้เห็นนะเจ้าก็จะมีต้นต้นอ้อยเนาะมีมะพร้าวค่ะมีข้าวแล้วก็เปิ้นฮ้องว่าตุงนะเจ้าปักตุงยอดอ่าเป็นตุงชัยก็ถือว่าเป็นอ่าเครื่องหมายเนาะตัวแทนในในสิ่งต่างๆที่ดีแม่นก็เจ้าเหมือนกับว่าบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยนะเจ้าตอนนี้ก็จะเป็นพิธีกรรมแล้วก็ผู้ที่ไปไปนั่งอยู่ข้างข้างในครัวสืบชะตาก็จะเป็นเจ้าอาวาสใช่ไหมคะโดยปกตินะก็จะเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่บ้านค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของลูกบ้านทุกๆหลังคาแล้วก็สายสิญจน์ที่ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะก็จะถูกต่อโยงไปตามบ้านเรือนทุกๆหลังคาเรือนของหมู่บ้านบ้านเหล่าแห่งนี้ในการสวดนี้ก็เหมือนกับว่าก็จะกระจายไปทั่วสร้างความแบบว่ามั่นใจเนาะความเป็นสิริมงคลให้แก่บ้านเรือนของผู้พักอาศัยของลูกบ้านในหมู่บ้านนี้นะเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีทุกๆท่านนะเจ้าขอร่วมอนุโมทนาบุญโดยนะเจ้าอ่าไอ้หมาน้าลงอ่าน้าน้าทั้งหลายนะเจ้าอีพ่ออีแม่เจ้าวันนี้ถ้าจะอิ่มอกอิ่มใจกันขนาดนะเจ้า <laughs> อู้อย่างกันสักน้อยบ่อ่าอยากได้ยินเสียง อ่าลุงตุนน่ะกะลุงตุนเป็นลุงตุนเป็นเก้าลุงตุนเป็นเก้าบ่ใช่กะเนาะเออไหนอ่าเออเชิญเจ้าเชิญเจ้าขอเสียงเหียสักน้อยเนาะเจ้า
มีเสียงอยู่แล้วตอนเนี้ย
เจ้า
<laughs> มันจะมี มีบุญแล้ว
มาแต่เจ้าแล้วเนาะ
ครับครับ
อ่าฮะเจ้าแล้วแล้วแล้วเห็นบอกว่าบ่ายเนี่ยจะมีไอ้การแข่งขันอะไรอย่างเจ้า
บ้องไฟลูกหนูครับ
บอกไฟลูกหนูมันเป็นจะได้หันดอกไฟลูกหนูนี่
ตามเป็นมันมันวิ่งตามสายอ่ะ ก็แข่งขัน
เป็นการแข่งขันแข่งขันที่ให้ให้บอกไฟนี่วิ่งตามสายออกไปจะมีกฎกติกาแล้วแล้วการแข่งขันนี่ก็มีรางวัลด้วยไหมคะ
อืมมีรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามชมเชยครับ
อ๋อเจ้า ถ้าอย่างอั้นตอนบ่ายจะขออนุญาตมาดูนะคะแล้วก็เก็บภาพนะเจ้า เจ้าขอบคุณนั่งๆนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ชื่อว่านายวิทูลอินถานะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านเราหมู่สามสันกำแพงนะครับ ก็งานสรงน้ำพระธาตุนะครับ เราจัดขึ้นทุกปีนะครับ
เจ้า
ก็ปีนี้ก็มีทางเทศบาลนะครับ ได้อุดหนุนนะครับอุดหนุนโครงการนะครับ
เจ้า อืม เจ้า
แล้วก็บางส่วนก็มาจาก ชุมชนนะครับ
เจ้า
ชุมชน ถึงมีจัดงานวันที่ขึ้นนะครับมีมีการแข่งบอกไฟนะครับลูกหนู
อือฮึ ไฟ
หนู
ลูกหนู เจ้าเจ้าอือฮึ
ลูกหนูครับ ก็ ทางชุมชน นะครับอ่าแล้วก็
เจ้า
นี้นะครับ ไฟลูกหนูนะครับ
อ๋อเจ้า
ก็มีการเงินรางวัลก็สนับสนุนจากคนในชุมชนนะครับบางส่วนนะครับครับ
อืม เจ้า เจ้า อืมไอ้บอกไฟลูกหนูเนี่ยก็บ่ค่อยคุ้นชินแต่ใดนะ
ครับ
เราเคยรู้จักแบบบอกไฟข้าวต้มที่ชิ่วชิ่วเนี่ยแล้วก็บอกไฟน้ำต้นที่ออกมาเป็นพุ่มอะเจ้าอ่าบอกไฟลูกหนูนี่คืออย่างใดเจ้า
ครับ คือบอกว่าลูกหนูในส่วนนี้มัน คือความยาวมันประมาณร้อยเมตรนะครับ
ประมาณร้อยเมตร
ครับหนึ่งร้อยเมตร
เปิ้นเปิ้นจะมีสายนี่ให้จี้กะเจ้า
ครับมีครับมีจะมีสายจิแล้วก็มันจะมีบอกบอกบอกเลขบอกระยะทางครับ
ค่ะ อือฮะ อ๋อเจ้า
ว่า ว่า ระยะทางจะไรจะใดนะครับ
เจ้าอ่า อ่าอย่างอย่างอี้มันก็เจ้าเจ้า
ครับ
<laughs> เจ้าแล้วแล้วอย่างใดต่อหลักเกณฑ์การแข่งขันอันนี้คือ เจ้า
ครับแข่งขันครับ
หลักเกณฑ์มันเป็นจะใดเจ้า
หลักเกณฑ์คือถ้าจุดจำนวนครั้งแรก
เจ้า
บอกไฟบอกไปคือแพ้ฟาวครับ เออแพ้ฟาวถ้า
อ๋อต้องคือไป
ถ้ามันขึ้นไปถ้ามันจน
ตรงนี้
จนจนไอ้มันมี วงรถว่าครับที่บนนะครับถ้าจนก็
อ่าเจ้าเจ้า
ฟาวครับ
อ๋อค่ะ เจ้า อ๋อก็คือสูงสุดนี่คือเลขหนึ่งร้อยกะ
ครับ
อ๋อถ้าไข่ไปถึงเลขร้อยนี่คนนั้นก็คือได้กะได้อย่างใด
แล้ว ได้เป็นที่หนึ่งนะครับ
ได้เป็นที่หนึ่งเจ้า
ครับ แล้วก็บอกที่สองถ้าร้อยเหมือนกันบอกที่สองเป็นที่หนึ่งครับ
อ่าเจ้าว่าเป็นเจ้าอันเจ้า
เออบอกแรก ครับ เพราะว่าเปิดเอาบอกสุดท้าย บอกสุดท้ายเนี่ยถ้าใคร ถ้าบอกสุดท้ายเข้านะครับ
เจ้า
น่าจะเป็นที่หนึ่ง
อือฮึ
เนาะ บอกแรกจะเป็นที่สองละ อ่า
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่ามีแหมสมมุติว่าเก่งเหมือนกันเนาะมาจนไอ้บอกแรกนี่ก็จะเป็นที่สามไป
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นที่สองอันนี้ก็จะเป็นที่หนึ่งไป
ครับ ครับครับ
อ๋อแล้วสมมุติว่าแบบมีไผ่ถึงร้อยนะสมมุติว่าได้เก้าสิบห้าคนเก้าสิบห้าสูงสุดนั่นก็คือชนะ
ครับ
อ๋อเจ้า
อืม
อันนี้คืออ่ามันเป็นกุศโลบายอย่างใดเจ้าที่ว่าอ่ามาทีหลังถึงได้เนี่ยเจ้า
คือถ้ามาถ้าบอกแรกได้บอกที่บอก หลังๆก็แบบหมดสิทธิ์ละกัน
อ๋อเข้าใจ <laughs> เป็นวิธีคิดที่เยี่ยมยอดมากเนอะพอเข้าใจก็เจ้า
เนาะ ครับ
ก็คือว่าถ้าถ้าบอกแรกสมมุติว่าสูงสุดมันได้เก้าสิบแปดอีเนาะ
ครับ
อ่าแล้วแล้วบอกนี้มามาชนอ่ะอ่าเก้าสิบแปด เขาตั้งไว้ที่ร้อยดีกว่าเนาะ
ครับ
สมมุติว่าคนนี้ได้ได้ร้อยบอกแรกเนาะ
ครับ
แล้วก็ เปิ้นก็ชนะแล้วก็รับรางวัลไปแล้วอันนี้เปิ้นก็ มันมีการจ่ายมาแข่งแล้วเนาะ
ครับครับ
อ๋อเป็นจะอั้นเพราะฉะนั้นจะเอาบอกหลังๆนี่
ครับบอกหลังๆว่า
ได้ได้อันนี้เปิ้นก็ยังลุ้นอยู่ว่าเออใครจะมาตั้งฉันกออีเนาะ
ครับ ครับ อ่าอ่า ครับครับ
อ๋อเยี่ยมยอดเจ้าและรางวัลนี้คืออะอย่างเจ้า
รางวัลนี้ก็มาจากสปอนเซอร์นะครับ
เจ้า
ก่อนมันมีหนึ่งสองสามเนาะ
เจ้า
สมเชยอะครับ
เจ้าอืมก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
ก็ขอจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้
ครับ
อืมเจ้าเจ้าและและกันเดียวอ่าป้าหลวงปาชมเนี่ยว่าเปิ้นเริ่มจุดจะใดจะใดอีนะเจ้า
ครับครับ
เจ้าโอเค และอ่าติดตามกันเนาะเจ้าว่าเปิ้นเนี่ยจะใดกันนะเจ้าในการจุดและแข่งบอกไฟลูกหนูเจ้า
ครับ